การเจ็บฝ่าเท้าการรักษาที่ดีก็คือการยืดให้ถูกเส้น การทำให้ฝ่าเท้าได้ออกแรง เหยียบเลยนะครับ แล้วก็เอาตัวขึ้นไปอย่างนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กดปลายเท้าไปข้างหน้าให้หน้าแข้งตึงที่สุดนะครับ แล้วก็งัดขึ้นมาครับ มันจะได้กล้ามเนื้อหรือยืดเส้นตั้งแต่นี้ลงไปแล้วนะครับ ค่อยๆกดลงไปครับ ยืดยืดยืดค้างไว้ค่อยๆงัดขึ้นมาแบบนี้นะครับ วางให้เป็นคู่กันให้ดีนะครับ แล้วก็ประคองน้ำหนักตัวนะครับ ยืนด้วยปลายเท้า กลับมายืนด้วยส้นเท้าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่